เอ็มบุษราคัมเปิดพัฒนาการความสวย ดูกันใกล้ๆว่าชัดๆไปแค่ไหนแล้ว ขึ้นแท่นคุณแม่ลูกสองเต็มตัวสำหรับเอ็มบุษราคัมลูกสาวนักแสดงตลกชื่อดังหม่ำจกมก ตอนนี้ลูกสาวทั้งสองน้องนาฬิกาและน้องณเวลา ก็เริ่มเติบโตขึ้นทุกวันทำให้ว่างจากการเลี้ยงลูก เอ็มบุษราคัมก็หันมาดูแลตัวเอง ปั้นหุ่นให้กลับมาสวยเป๊ะดังเดิม ล่าสุดเอ็มบุษราคัมก็ไม่ขอหยุดสวย ตัดสินใจหั่นผมสั้นกระชากวัยอีกครั้ง พร้อมระบุว่า สิ้นสุดในรอบ 20 ปี และนี่คือการตัดผมสั้นเป็นครั้งสุดท้าย มิมั่นใจเลยอาจจะเหมือนจุมอ้าไหม เท่านั้นไม่พอ เอ็มบุษราคัมยังได้เปิดภาพเก่าสมัย 15 ปี เทียบกันชัดๆว่า ปัจจุบัน 35 ปี พัฒนาการมาไกลแค่ไหน งานนี้ทุกคนต่างทักกันเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันลูกตามหม่ำชัดๆ